สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของ Yukong หรือ Yukong หรือแทงกงนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอ่านว่าอะไรกันแน่นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมมั่นใจก็คือว่านี่คือตัวละครที่มี mechanic เล่นยากที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ เล่นยากมากแล้วก็พึ่งตัวของกลุ่มดาวค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าหลังจากที่วันนี้ผมเล่นมาทั้งวันนะฮะหลังจากที่ผมปรับทุกอย่างจนลงตัวแล้วก็เข้าใจตัวละครนะครับ นี่เป็นตัว buff ที่เล่นมันมากนะ แล้วก็ความเก่งคือพูดตรงๆว่าไม่แพ้ตัว buff ตัวอื่นเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอนี้เรามาคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับตัว Yukong กัน เริ่มจากตัวพรสวรรค์นะครับ ก็คือการโจมตีธรรมดาของ Yukong จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถลดความทนทานหรือคือตัวเกจเบรกของศัตรูได้เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า โดยเอฟเฟกต์นี้จะมี cooldown หนึ่ง turn นะ ก็คือมันทำงานได้ turn เว้น turn ซึ่งการโจมตีปกติ ปกติแล้วมันจะลดเกจเบรกได้แค่ครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่ง เกจของตัวนี้นะครับ แต่ว่าในที่นี้พอเรามี buff จากตัวพรสวรรค์ เราก็สามารถโจมตีแล้วก็เบรกได้เลยนะ แล้วก็ damage มันก็จะมีเป็นตัวเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นพรสวรรค์ที่เอาไว้ช่วยเบรกได้ดี ต่อที่ skill นะครับ ก็คือพอกดใช้แล้ว Yukong จะได้ buff ที่ชื่อว่า Rolling Bowstring สอง ชั้น ซึ่งผมจะขอเรียกว่าเป็น buff skill นะครับ ซึ่งในระหว่างที่มี buff นี้อยู่ พลังโจมตีของทุกคนในทีมจะเพิ่มนะ เพิ่มเยอะมาก แล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครฝ่ายเราสิ้นสุด turn จะลดตัวระยะเวลา buff ลง หนึ่ง ชั้น โดยใน turn ที่ Yukong ใช้ skill ตัวระยะเวลา buff จะไม่โดนลดนะครับ ยังไงก็คือว่าพอ Yukong เขาใช้ skill สังเกตที่ซ้ายล่างนะครับ มันจะมีเป็นไอคอนอยู่ อันนั้นก็คือเป็นระยะเวลาการ buff ตรงนี้มีอยู่ สอง turn แล้วเมื่อตัวละครของเราใช้ skill หรือตีธรรมดา มันจะเป็นการจบ turn แล้วเวลา buff ก็จะลดนะครับ อย่างในที่นี้พอผมให้เวลใช้ skill แล้วก็เปล่าตีธรรมดานะ เวลา buff มันหมดแล้วนะครับ มาไม่ถึงตัวของลัวชา ระยะเวลาการ buff มันสั้นมากๆ ซึ่งเราจะมี สอง เทคนิคสำคัญในการใช้ skill ให้คุ้ม หนึ่งก็คือว่าเราต้องเรียงระดับความเร็วตัวละครให้ดี อย่างในที่นี้ผมให้ Yukong เร็วที่สุด ตามด้วยตัวของเวลกับเปล่าที่เป็นตัว damage แล้วพวกตัว heal ตัวโล่ผมก็จะเอาไว้ท้ายสุด ข้อที่สองก็คือว่าพวกตัวของไม้ตายจะไม่ลดระยะเวลาการ buff นะครับ อย่างในที่นี้เดี๋ยวผมให้เวลกด skill นะฮะ ระยะเวลา buff มันลดก็จริง แต่พอผมให้เวลนะครับ กดไม้ตาย ระยะเวลา buff ไม่ลด ไม้ตายของเปล่าก็ไม่ลดเช่นกันนะครับ แล้วก็นอกจากไม้ตายแล้วพวกการโจมตีต่อเนื่องอย่างเช่น ตัวโดนของฮิมิโกะ การเคาน์เตอร์ของมาร์ทกับคาร่า การปั่นกุลูกุลู ตัว Lightning Rod จิงหยวน อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่ลดระยะเวลาของตัว buff เช่นกัน ตัว turn แถมของเซเล่ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ buff ให้คุ้มก็เรียงความเร็วตัวละครให้ดี แล้วก็เก็บไม้ตายของตัว damage เอาไว้ ค่อยกดใช้หลังจากที่เราได้ buff ต่อมาคือไม้ตายนะครับ ก็คือจะเป็นการทำ damage จินภาพใส่ศัตรูหนึ่งตัว คราวนี้ในระหว่างที่เรากดไม้ตาย ถ้าเกิดว่า Yukong เขามี buff ของตัว skill อยู่ จะมีการ buff อัตราคิกับความแรงคิให้ทุกคนในทีมด้วย ซึ่งวิธีการใช้โดยพื้นฐานก็คือเรากด skill ก่อน แล้วเราค่อยกดใช้ไม้ตายนะครับ ซึ่งมันก็จะมีการ buff ตัวอัตราคิกับความแรงคิให้ตัวของ ทุกคนนะ ก็คือว่ามันจะอยู่รวมในตัว buff ของ skill นะครับ ปกติตัว buff skill เพิ่มแค่โจมตี แต่ตรงนี้มันจะเพิ่มอัตราคิความแรงคิด้วย ก็คือระยะเวลามันจะคิดรวมกัน ถ้าเกิดว่าตัว buff skill หมด ตัวอัตราคิความแรงคิก็จะหายไปด้วย ในส่วนของเทคนิคก็คือพอกดแล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ในระหว่างที่วิ่งเร็วขึ้นถ้าเราโจมตีศัตรู ตัวของ Yukong ตอนเริ่มมาก็คือจะได้ buff ตัว skill สองขั้นทันที ก็เอาไว้เปิดไฟได้โอเคเลย คราวนี้ผมขอพูดถึงดาวหกก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ gameplay ค่อนข้างเยอะ ดาวหกทำอะไรได้ก็คือว่าเมื่อ Yukong ใช้ไม้ตาย จะได้ buff ตัว skill หนึ่งขั้นทันที ซึ่งมันจะทำให้จากเดิมที่เราต้องใช้ skill ก่อน แล้วค่อยไม้ตาย เราถึงจะแจก buff อัตราคิกับความแรงคิให้คนในทีมได้ พอเรามีดาวหกเราใช้ไม้ตายได้เลยนะครับ เราแจก buff ได้ทันที ซึ่งมันก็จะส่งผลกับ gameplay อยู่ประมาณ สาม อย่าง หนึ่งก็คือว่าเราสามารถใช้ไม้ตายเพื่อ buff นอก turn ของ Yukong ได้ อย่างในที่นี้มันอยู่ใน turn ของเวล ซึ่งเราไม่ได้กดใช้ skill buff อะไร แต่ว่าถ้าเราอยากจะ buff ตัวของเวลนะครับ เราสามารถใช้ skill ของ Yukong เราก็จะแจกตัวพลังโจมตีอัตราคิความแรงคิให้คนในทีมได้ทันที แล้วตัวของเวล ตัวของเปล่าที่แบบว่ามีไม้ตายอะไรพร้อมใช้นะครับ เราก็สามารถทำ damage ได้ทันที พูดง่ายๆว่าเราสามารถ buff นอก turn ของตัว Yukong ได้นั่นเอง ข้อที่สองก็คือเรื่องการยืดเวลา buff นะครับ อย่างเช่นในที่นี้สมมุติว่าถ้าตัวหลัวชาเป็นตัว damage ซึ่งเขาอยู่ turn ที่สี่ เราก็เริ่มจากการกด skill ก่อนได้ buff สอง turn จากนั้นพอตัวแรกจบ turn นะฮะ เราก็จะใช้ตัวไม้ตายเพื่อช่วยยืดเวลา buff อีกหนึ่ง turn ได้ แล้ว พอเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหลัวชาก็จะได้ buff เช่นกัน ก็คือเผื่อในเคสที่ว่าตัว damage ของเราไปอยู่ turn ที่สี่ เราก็ใช้เทคนิคนี้เพื่อยืดเวลาการ buff ได้ ข้อที่สามก็คือเรื่องพลังงานไม้ตายนะครับ ยังไงก็คือว่าปกติแล้วตัวของ Yukong เราต้องกด skill ก่อน แล้วไม้ตาย เราถึงจะ buff อัตราคีความแรงคีให้คนในทีมได้ แต่ว่าอย่างในเคสนี้พลังงานไม้ตายของเราเต็มแล้ว แปลว่าถ้าเรากด skill ก่อน เราจะได้พลังงานไม้ตายมา ซึ่งมันจะเสียเปล่า เพราะพลังงานไม้ตายเราเต็มอยู่ ซึ่งถ้าเรามีดาวหกนะครับ เราก็ทำการกดไม้ตายก่อนได้ เพื่อทำการ buff แล้วเราค่อยใช้ skill นะฮะเพื่อยืดเวลาของ buff แล้วก็ฟื้นพลังงานไม้ตายได้ เราก็จะวนไม้ตายได้ง่ายขึ้นสำหรับในเคสแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวของดาว หก เป็นดาวที่เรียกได้ว่าสำคัญกับ Yukong นะ ถามว่าไม่มีเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่พอมีแล้วมันเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับ ผมขอคุยเรื่องกลุ่มดาวอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับ ดาวหนึ่งก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้ ความเร็วของฝ่ายเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ก็ถือว่าโอเค ดาวสอง อันนี้สำคัญมากก็คือว่าเมื่อค่าพลังงานของตัวละครฝ่ายเราตัวใดตัวหนึ่งฟื้นจนเต็ม ตัวของ Yukong จะได้การฟื้นพลังงานไม้ตายเพิ่ม ห้า หน่วย โดยเอฟเฟกต์นี้จะมี limit หนึ่งครั้งต่อเพื่อนร่วมทีมแต่ละตัว ก็คือว่าเราจะได้แค่ สิบห้า หน่วยจากเพื่อนร่วมทีมทั้ง สาม ตัวนะครับ แล้วตัว limit อันนี้มันจะ reset เมื่อตัวของ Yukong ใช้ไม้ตาย ซึ่งถ้าให้สรุปแบบเข้าใจง่ายที่สุดก็คือว่าดาวนี้จะช่วยฟื้นพลังงานไม้ตายให้ Yukong สิบห้า หน่วยต่อรอบไม้ตายนะครับ ซึ่งเป็นดาวสำคัญมากเพราะว่าไม้ตาย Yukong ก็สำคัญแล้วก็ Yukong เขาใช้พลังงานไม้ตายค่อนข้างเยอะ ดาวสี่คือเมื่อตัว buff ของ skill ทำงานอยู่ Yukong จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค แล้วก็ดาวหกที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วดาวสำคัญของ Yukong จะเป็นดาวสองกับดาวหก แล้วก็ผมแนะนำนะว่าถ้าคุณชอบตัวละครตัวนี้ ถ้าคุณอวยอยากเล่นจริงๆ แนะนำว่าให้เปิดอย่างน้อยดาวสองนะครับ เพราะว่าเรื่องพลังงานมันสำคัญมาก ซึ่งถ้าคุณเพชรไม่พอก็เติม PowerPay ได้ แล้วก็อย่าลืมว่าใน patch หนึ่งจุดสอง เราจะได้ Yukong แจกหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะรอตัวแจก คุณก็อาจจะเปิดแค่ดาวหนึ่งหรือดาวห้าก่อน แล้วค่อยเอาตัวแจกจาก patch หน้ามาเพิ่มดาวก็โอเคนะครับ อย่าลืมนะว่ามีตัวแจก ต่อที่การอัป trait นะครับ ก็แนะนำอัพเป็น skill กับไม้ตายคู่กัน เพื่อจะได้ buff แรงขึ้น แล้วก็อัพเป็นการตีธรรมดา จากนั้นก็ค่อยเป็นตัวพรสวรรค์ ซึ่ง สอง อันนี้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่อง damage ก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะฮะ ส่วนตัว trait แบบติดตัวเพิ่มเติมนะครับ อันแรกก็คือเมื่อ Yukong ถูกปล่อยเอฟเฟกต์ debuff จะสามารถต้านทาน debuff ได้ หนึ่ง ครั้ง โดยมี cooldown สอง turn อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ debuff ในเกมนี้อันตรายมันก็เยอะ อันที่สองก็คือเมื่อ Yukong อยู่ในการต่อสู้ จะ buff damage จินตภาพของฝ่ายตัวเองทั้งหมดขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ buff damage ให้ตัวเขาเองได้ แล้วก็เดี๋ยวพอเราจะเล่นเป็นทีมจินตภาพล้วน อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลย อันที่สามก็คือในช่วงระหว่างที่ตัว buff skill ทำงานอยู่ ทุกครั้งที่ตัวละครฝ่ายเรา action Yukong จะฟื้นพลังงานเพิ่มเติม สอง หน่วย อันนี้สำคัญมากนะครับ ช่วยได้เยอะมาก เพราะว่า action ตรงนี้มันรวมถึงพวกไม้ตาย รวมถึงพวกการโจมตีต่อเนื่อง การเคาน์เตอร์อะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ดีๆ ในรอบไม้ตายหนึ่งเราอาจจะใช้งานตัวนี้ได้ประมาณ ห้า ครั้งหรือมากกว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมาก โดยรวมแล้วถ้าให้เลือกว่าจะอัพอะไรก่อน ก็จะเป็นอันที่สาม ตามด้วยอันที่สอง แล้วก็อันที่หนึ่งก็ได้นะครับ หนึ่งกับสอง ผมมองว่าความสำคัญใกล้เคียงกัน ยกเว้นว่าคุณเล่นทีมจินตภาพล้วน ก็สองก่อนก็ได้ เรามาต่อที่แนวทางการปั้นนะครับ เริ่มจากตัว Relic เซตสี่ชิ้นที่น่าใช้ก็จะมีเซต Musketeer ให้โจมตีให้ความเร็วเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ก็เหมาะกับสาย support เอามาเน้นการตีธรรมดาสร้างแต้ม skill หรือถ้าคุณอยากจะให้เขา damage แรงๆ จะใช้เป็นเซตจินตภาพนะครับ เอา damage จินตภาพอัตราคีความแรงคีก็น่าสนใจเช่นกัน ตัวเซตสองชิ้นก็จะมีเซตที่ buff พลังโจมตีให้ทั้งทีม หรือถ้าคุณอยากให้เขาแรงจะใช้เป็นเซตเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเขาก็ได้ แล้วก็เซตตัวของสไปรี่ที่ให้ฟื้นพลังงานเองก็น่าสนใจในบางบิวนะครับ ส่วนออฟหลักตัวเสื้อก็แนะนำเป็นอัตราคีรองเท้าก็เป็นความเร็ว แต่ว่าเราอาจจะต้องไปปรับตามความเร็วของตัว damage อีกทีหนึ่งนะ เพื่อที่จะได้เรียงลำดับของ turn แล้วก็ลูกแก้วแนะนำเป็น damage จินตภาพ ตัวเชือกเราก็มีสาม choice นะครับ ทั้งฟื้นพลังงาน พลังโจมตี หรือทำลายล้าง ถ้าคุณอยากจะให้เขาเป็นคนที่เบรกเป็นหลัก ออฟรองก็แนะนำเป็นความเร็ว อัตราคี damage คีแล้วก็ตามด้วยโจมตีต้านสถานะ เอช พี ป้องกันนะ ก็คือตัวเขาค่อนข้างจะบางนะครับ เอช พี กับป้องกันก็มีประโยชน์นะ มาที่ Light Cone นะครับ พูดตรงๆว่าเขาใช้ได้แทบทุกอันเลยนะ อันแรกก็คือตัวของโบเนีย ห้า ดาว ให้ฟื้นพลังงานซึ่งดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของการสร้างแต้ม skill นะครับ พูดตรงๆว่าเขาใช้ไม่ได้นะฮะ คือภาษาไทยมันแปลแล้วอ่านแล้วงง แต่ความจริงก็คือว่าความสามารถตรงนี้จะทำงานเมื่อคนใส่ใช้ไม้ตาย แล้วไม้ตายเป็นการ buff ตัวละครอื่น ซึ่งตัวไม้ตายของ Yukong ไม่นับเป็นการ buff ตัวละครอื่น เพราะฉะนั้น Yukong ไม่สามารถฟื้นแต้ม skill จาก Light Cone อันนี้ได้นะครับ ส่วนความสามารถที่สาม เรื่องของการใช้ skill ต่อสู้แล้ว buff damage ให้ตัวถัดไป อันนี้ก็ใช้ได้ดีถ้าเราทำการเรียงความเร็วตัวละครดีแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความที่อันนี้เป็น ห้า ดาว ค่าพลังมันก็จะเยอะ ถ้าเราอยากจะให้ Yukong เล่นเป็น damage ด้วย อันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ส่วนโบเนียสี่ดาวก็ดีนะ ก็คือให้เอฟเฟกต์ทำลายล้าง แล้วก็ช่วยเรื่องการฟื้นพลังงาน ซึ่งมีประโยชน์มากๆ Light Cone สามดาว Matching Clock ก็ช่วยฟื้นพลังงานเช่นกัน แต่ว่าค่าพลังมันจะให้น้อยกว่า สี่ ดาว ของแอสตาก็จะเพิ่ม damage จินตภาพให้ทั้งทีมได้ ซึ่งก็จะเหมาะเอาไว้ใช้ในทีมจินตภาพล้วน แดนแดนแดนก็คือหลังจากคนใส่ใช้ไม้ตาย จะเร่ง turn ของฝ่ายตัวเองทุกคน ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ใช้ได้โอเค Light Cone ฟรีจาก Forgotten Hall ก็คือหลังจากคนใส่ใช้ skill ก็จะ buff damage ให้ตัวละครถัดไป คล้ายๆของตัวโบเนีย อันนี้ก็ใช้โอเคเลยถ้าเราเรียงลำดับตัวละครเรียบร้อยแล้ว ของ Battle Pass ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะ ก็คือในแต่ละ turn จะมีการสุ่ม buff หนึ่งอย่าง จาก buff พลังโจมตี buff damage คริหรือ buff ฟื้นพลังงาน ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์หมดเลย โดยรวมแล้ว Yukong ก็ใช้ได้ทุกอันเลย แต่ว่าอันที่ผมมองว่าดีจะเป็นตัวของโบเนีย ห้า ดาว โบเนีย สี่ ดาว แล้วก็ตัวของแอสตาสำหรับทีมจินภาพล้วนในอนาคตนะครับ คราวนี้มาคุยเรื่องสำคัญนั่นก็คือเรื่องบิวค่าฟื้นพลังงานนะครับ ซึ่ง Yukong เขาบิวได้หลายแบบมาก เพราะว่ามันมีหลายปัจจัย ก็เริ่มจาก basic ก่อนก็คือที่ดาวศูนย์ Yukong ไม้ตายเขาจะใช้พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ตัว trait ของเขาผมตีว่าช่วยฟื้นพลังงานได้ สิบ หน่วยนะครับ ก็เราต้องใช้เวลาประมาณ ห้า turn นะ แบบตีธรรมดา สาม skill สอง มันถึงจะฟื้นพลังงานได้ทัน ซึ่งมันนานมาก คราวนี้ถ้าเกิดเราใช้เป็นตัวเชือกฟื้นพลังงานนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นตีสองครั้งกับ skill สองครั้งได้ แล้วไม้ตายก็จะมา ก็คือ สี่ turn นะ ตรงนี้เราอาจจะใช้เป็นการตีธรรมดาสลับกับ skill ก็ได้นะครับ มันก็จะลงรอบตัวของ passive ที่ช่วยเพิ่ม damage การตีธรรมดาได้พอดี อันนี้ก็จะเป็นบิวแรกนะครับ ใช้เชือกพลังงาน ถือว่าโอเค แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้เชือกพลังงาน แต่ว่าคุณใช้เป็น Light Cone สามสี่ ดาวที่ช่วยฟื้นพลังงาน วางซ้อนสองนะฮะ ก็เรา ulti ทำ damage หนึ่ง ตีธรรมดาสอง ทำงานสามครั้ง เราก็จะได้พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ พอดีนะครับ ก็จะเป็นบิวที่สอง ส่วนบิวที่สามก็คือว่าเราใช้เป็น Light Cone ฟื้นพลังงานขัดห้า แล้วก็ใช้เชือกฟื้นพลังงานด้วย จากนั้นเราใช้แค่ตีธรรมดาสองครั้งกับ skill นะครับ พลังงานก็จะฟื้นทันพอดี ก็คือเป็นการกดไม้ตายได้ทุกสาม turn ซึ่งตรงนี้คุณจะเล่นแบบว่ากดไม้ตายทุกสี่ turn หรือสาม turn ก็ให้ดูว่าตัว damage หลักของคุณกดไม้ตายได้ทุกกี่ turn ละกันนะครับ แล้วมันก็มีบิวอย่างอื่นอีก อย่างเช่นถ้าคุณมีดาวสอง มันจะช่วยเรื่องการฟื้นพลังงาน ก็ทำให้คุณสามารถวนไม้ตายได้ในทุกสี่ turn โดยที่ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย หรือคุณอาจจะใช้เป็นเซตสไปรี่นะที่ให้ฟื้นพลังงาน ห้าเปอร์เซ็นต์ บวก Light Cone ฟื้นพลังงานวางซ้อน ห้า คุณก็จะฟื้นไม้ตายได้ทุกสาม turn หรือใช้เป็นเชือกฟื้นพลังงานบวก Light Cone วางซ้อนหนึ่ง ก็สาม turn เช่นกัน แล้วก็ถ้าคุณจะใช้เป็น Light Cone โบเนียที่เป็น ห้า ดาว ถ้าคุณมีวางซ้อนหนึ่งบวกดาวสอง ก็ใช้เป็นเชือกบวกสไปรี่ หรือถ้าคุณมีเป็นวางซ้อนสอง ก็ใช้แค่เชือกฟื้นพลังงานก็พอ ก็วนได้ทุกสาม turn เช่นกัน ก็จะเห็นว่ามันมีหลายบิวนะ ก็ปรับตามของที่คุณมี แล้วก็ตัว damage ของคุณนะครับ ว่าเขาจะใช้ไม้ตายในทุกกี่ turn ต่อที่ตัวคอมโบนะครับ โดยไอเดียแล้ว Yukong เขาเล่นกับตัว damage สาย critical ได้ทุกตัวนะ แต่ว่าก็จะมีตัวที่เด่นอย่างเช่นตัวของเวลที่เป็น damage จินภาพ ก็ใช้ประโยชน์จากตัว buff damage จินภาพให้ทุกคนในทีมได้ หรือตัวอย่างเซเล่ก็คือเวลาเราได้ turn แถม ตัวระยะเวลาการ buff ของ Yukong เขาจะไม่ลดนะ ก็คือสามารถใช้ buff ได้คุ้มนะครับ เซเล่นี่คือมันเทพเจ้าแห่งการยืดเวลา buff จริงๆ แล้วก็ตัวอย่างคาร่าก็คือเวลาเราเคาน์เตอร์ เวลา buff ก็ไม่ลดเช่นกันนะครับ แต่ว่าเรื่องการกะจังหวะเวลา buff ก็อาจจะยากนิดนึง สำหรับการจัดทีมจะมี สอง ประเด็นสำคัญนะครับหนึ่งก็คือผมมองว่าเราควรจะมีตัว damage ในทีมมากกว่า หนึ่งตัว ก็เพราะว่าตัวของ Yukong เป็นตัวละครที่ buff ให้ทั้งทีมได้ เพราะฉะนั้นอย่างในที่นี้ผมมีเซเล่เป็น damage หลัก แล้วก็มีเปล่าที่ช่วยทำ damage ได้ ก็จะกลายเป็นว่าเรามีตัวละคร สาม ตัวในทีมเลย ที่สามารถใช้ประโยชน์จาก buff ของ Yukong ได้ ก็จะทำให้เราใช้ buff ได้คุ้มแล้วก็ damage มันก็จะเยอะ ข้อที่ สอง ก็คือเรื่องของแต้ม skill ด้วยความที่ Yukong เป็นตัวละครที่กด skill ค่อนข้างบ่อยอย่างที่ผมเล่นก็คือจะเน้นตีธรรมดากับ skill สลับกันเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเขาเป็นตัว sup ที่ไม่ได้สร้างแต้ม skill สักเท่าไหร่ แล้วเราก็จะมีตัว damage หลักอย่างเช่นเซเล่ที่เน้นกด skill เป็นหลัก มีตัว heal ที่เน้นการตีธรรมดาเพื่อสร้างแต้ม skill มา balance กับตัว damage หลัก เพราะฉะนั้นตัวที่ สี่ ซึ่งผมแนะนำเป็นตัว damage แต่ว่าก็เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ต้องกด skill ตลอด อย่างเช่นตัวของเปล่าที่เราเอามาตีธรรมดากับกดไม้ตายก็คือทำประโยชน์ให้ทีมได้เยอะแล้ว แล้วก็ถ้าแต้ม skill เราเหลือ เราก็ค่อยกด skill เป็นบางครั้งนะฮะ เราก็จะ balance แต้ม skill ได้ดีนะครับ โดยสรุปแล้ว Yukong เป็นตัวละครที่เก่งนะครับ แต่ว่าใช้ยากมาก จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการ buff ที่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตี อัตราคิหรือความแรงคิ และเขาก็สามารถช่วยทำ damage ได้โอเค แล้วก็ช่วยเบรกศัตรูได้ดีด้วย แต่เขาก็มีข้อจำกัดเยอะมาก หนึ่งเลยก็คือเราต้องเรียงความเร็วตัวละครให้ดี ซึ่งถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ตามมาทำให้ลำดับ turn ของเรามันเปลี่ยน การเล่นมันก็จะยากขึ้น สอง คือถ้าเราอยากให้เขามี damage แรง เราก็ต้องมี relic แล้วก็กลุ่มดาวระดับหนึ่งด้วย สาม คือ rotation หรือการวน combo ของเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไม่มีดาว สอง กับดาว หก นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเขาเป็นตัวละคร late game นะ ก็คือจะเก่งเมื่อเรามีของหรือกลุ่มดาวพอประมาณแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าไปปั้นตัวที่ใช้ง่ายๆ อย่างเช่นติงหยุน แล้วก็โบเนียดีกว่า ส่วนใครที่อยากจะปั้นจริงๆ ก็แนะนำว่าให้เปิดอย่างน้อยสักดาว สอง นะครับ สำหรับส่วนที่เหลือของวิดีโอก็จะเป็น showcase นะ ซึ่งทีมที่ผมใช้ก็จะมีตัวของเวลเป็น damage หลัก มีเปล่าเป็น damage เสริม แล้วก็หลัวชามาช่วย heal นะ ก็ลองดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของการวน combo อะไรต่างๆได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ยังไงถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ
君らはこの生と死、君らに選ぶ余地はない。
始めよう。
厄介を避け。
支援感謝します。おや？
大丈夫、問題はない。
他愛ないわね。
支援開始。
お別れの時だ。天使を授けん。償いたまえ。亡者再臨。
天をつく。風が吹き、この一矢で十分。
敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
君らはこの地生と死。君らに選ぶ余地はない。
まだ立ち上がりますか？
いい度胸だ。
闘志は消えない。風のごとし。風が吹き、雲煙はとどまる。この一矢で十分。
任せろ。
こちら側が優勢です。おや？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
贖罪の時だ。
敵ターゲットを確認。ふん。
矢はつがえた。天をつく。
天使を授けん。
支援感謝します。
亡者再臨。
君らはこの生と死。君らに選ぶ余地はない。
お別れの時。
敵データ収集捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
いい度胸だね。
支援開始いたします。まだ立ち上がりますか？
風のごとし。風が吹き、雲煙はとどまる。この一矢で十分。
始めよう。